ก็จุดเด่นจุดแข็งของธุรกิจของน้องใหม่คืออะไร เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ อ่านี่กดไปหน้านะครับนี่กดหลังครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ใหม่กระเบื้องยางนะคะ จากบริษัทพวาดแมททีเรียลค่ะ เริ่มเลยนะคะ โอเค บริษัทของใหม่นะคะจำหน่ายกระเบื้องยางลายไม้ พื้นไม้ลามิเนตค่ะ ไวนิลฟลอร์และพร้อมบริการติดตั้งด้วยทั่วประเทศนะคะ หลักๆแล้วเราอยากให้ลูกค้านะคะที่มาใช้บริการได้สินค้าที่มีคุณภาพและการบริการที่ดีและไวด้วยนะคะสำหรับลูกค้าทุกคนเลย โอเคเอ่อ Product สินค้าของบริษัทนะคะของที่ใหม่มีนะคะ เริ่มแรกเลยจะเป็นตัวไวนิลไวนิลหรือกระเบื้องยางลายไม้นะคะทำไมถึงจะต้องมีตัวกระเบื้องยางลายไม้เข้ามาแทนกรานิโตเข้ามาแทนไม้ลามิเนต เพราะว่าในส่วนของไม้ลามิเนตอะค่ะโดนน้ำผุบวม พองปวกกิน ห้า ปีลูกค้าหรือเจ้าบ้านไม่ได้ฉีดปลวกปลวกกินเรียบร้อยค่ะ เลยมีวิวัฒนาการในส่วนของตัวกระเบื้องยางลายไม้เข้ามานะคะ กระเบื้องยางลายไม้ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นทากาวรุ่นแรกนะคะ ที่ใหม่จะนำเสนอ ในส่วนของรุ่นแรกอะค่ะทากาวเราจะมีทั้งสองมิลและสามมิลนะคะ ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าที่ต้องการใช้งาน ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้งานกระเบื้องยางทากาวอะค่ะ จะเป็นห้างสรรพสินค้า โชว์รูม หรือออฟฟิศสำนักงานที่ มีงบ ที่จำกัดนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท นะคะ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดแล้วแต่มีนะคะ ถามว่า แล้วตัวถัดไปอะค่ะ เป็นไวนิลคลิกล็อกนะคะ ไวนิลคลิกล็อกจะต่างกับตัวกระเบื้องยางทากาวก็คือกระเบื้องยางทากาว ถ้าสภาพแวดล้อมอุณหภูมิประเทศไทยนะคะ ร้อนหนาวกระเบื้องยางมีการยืดหดขยาย แน่นอนค่ะ เพราะเขาทำมาจากยาง นะคะ เราจึงพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวไวนิลคลิกล็อก สี่จุดสอง ไวนิลคลิกล็อกในการติดตั้งจะไม่มีการติดตั้งทากาว เป็นการติดตั้งลอยตัว บนพื้นนะคะ บนพื้น กรานิโต้ก็ได้ พื้นบ้านลูกค้ามีกรานิโต้อยู่แล้ว อยากปูทับ ปูทับได้เลยค่ะ งบน้อยลงมาหน่อยก็เป็นตัวทากาว แต่ตัวทากาวเนี่ย ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยน มีการรื้อกาวออก พื้นก็มีกาวด้วย ต้องมีการขัดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็ มีงบขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นตัวคลิกล็อก เพราะว่าคลิกล็อกเนี่ยลูกค้าห้าปีอยากเปลี่ยนพื้นละเราสามารถรื้อได้เลยเพราะว่าเป็นตัวคลิกล็อกเป็นการติดตั้งลอยตัวบนพื้น เดิมของเรานะคะ วิวัฒนาการขึ้นมาอีกนะคะเดี๋ยวใหม่ขอ ข้ามไปตัว เอส พี ซี เลยแล้วกันนะคะ ไม่ข้ามแล้วกัน ตัวนี้เป็น ไวนิลโลค่ะ ไวนิลโลก็อารมณ์เหมือนเป็นพื้นพรมในห้องนี้อะค่ะเป็นแผ่นไม่มีรอยต่อเลยนะคะอาจจะมีรอยต่อนิดนึงในระหว่างต่อแผ่นเพราะว่าในส่วนของไวนิลอะค่ะทั้งทากาวและคลิกล็อกอะค่ะแผ่นหน้ากว้างเขาจะแค่นี้แต่ความยาวประมาณเมตรยี่สิบ นะคะ ตามหมู่บ้านโครงการอาจจะมีให้เห็นหมู่บ้านโครงการห้างสรรพสินค้าห้องประชุมตอนนี้เริ่มมีเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับ ไวนิลโลอะค่ะ ที่จะเห็นคือโรงพยาบาลเป็นหลักโรงพยาบาล ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ตัวถัดไปตัวนี้จะเป็นวิวัฒนาการที่ ดีกว่าพวกนี้ขึ้นมาก็คือเป็นอยู่ในหมวดกระเบื้องยางแต่ไม่มีส่วนผสมของยางนะคะเป็น เอส พี ซี มีส่วนผสมของหินพลาสติกมาผสมกัน ช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของยาง ไม่มีการยืดหดขยายค่ะแต่ว่าการติดตั้งต้องมีการเว้นระยะขอบจากมุมห้องเพื่อในอนาคตเขามีการขยายตัวนิดนึงแต่ไม่มากเท่าตัวกระเบื้องยางนะคะ โอเคกินเวลาไปเยอะเลย โอเค ตัวต่อไปสินค้าของใหม่นะคะก็จะมีทำบันไดด้วยนะคะเป็นบันไดบ้านลูกค้าสามารถใช้กระเบื้องยางมาทำเป็นบันไดก็ได้หรือเป็นไม้บันไดที่สั่งผลิตเฉพาะบ้านของท่านหรือที่ทำงานของท่านออฟฟิศของท่านได้หมดเลยนะคะโอเคมีบริการส่งค่ะกรุงเทพฟรี กรุงเทพปริมณฑลฟรีต่างจังหวัดเสียค่าใช้จ่ายนะคะมีช่างติดตั้งให้ค่ะในกรณีที่ลูกค้าไม่มีช่างติดตั้งเรามีผู้ติดตั้งที่ชำนาญการนะคะมีบริการ สอบถามอะไรได้หมดเลยอันนี้นะคะเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์ที่บริษัทของใหม่ได้เข้าร่วมได้เข้าไปใช้บริการเอ่อได้เข้าไปรับใช้บริการนะคะ โอเค โอเคอันนี้เราฟันที่ลาดพร้าวค่ะตัวนี้ใช้เป็นตัวทากาวสามมิลนะคะ ใช่ร้านชาดาคาซี่ค่ะ มหาลัย มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีค่ะ ใช่ โอเคของใหม่นะคะสต็อกเยอะค่ะมีช่างหลายชุดนะคะช่างมีฝีมือทั้งนั้นเลยและถ้าลูกค้าอยากขึ้นโครงการเป็นหมื่นตารางเป็นเอ่อหมื่นหลักหมื่นตารางขึ้นไปอะค่ะสามารถสั่งผลิตเป็นตู้เข้ามาได้นะคะตามสีที่ลูกค้าต้องการเลยวันนี้ looking for นะคะผู้ออกแบบสถาปนิกเจ้าของโครงการเอ่อ interior ออกแบบและผู้รับเหมานะคะหรือลูกบ้านที่ต้องการปรับเปลี่ยน พื้นภายในบ้านนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ครับเยี่ยมมากเลยครับเอ่อตอนนี้ที่บ้านพี่ใช้